สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆ ที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องของดอยเจ็ดครึ่งนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ทุก กำลังใจนะครับที่กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปหลายคลิปแล้วนะครับ มีผู้ติดตามเนาะแล้วก็มีผู้รับชม พอสมควรครับก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชม คลิป ที่ผมได้ทำทุกคลิปนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่ง ก็เป็นส้มตำ แล้วก็นี่ครับ ย่างปลา เป็นปลาสีขนปลาสีขนนี่ย่างเนื้ออร่อยมากนะครับ ก็มีน้องอันดานะครับ วันนี้ ก็มาอยาก ร่วมคลิปด้วยนี่ครับ อาหมวยน้อยชุดเดิม ซักแล้วนะครับซักแล้ว สวัสดีผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ไป
สวัสดีแล้วยุงจะกัด
เราก็ มา กินกันเลยครับ วันนี้ก็มีเป็นเมนูส้มตำ ไปหาปูม้าแต่ปูม้าไม่มีก็เลยได้ปลามาครับ นึ่งข้าวเหนียวเอง นี่ครับ หอมเลยครับข้าวเหนียว ไม่มีที่วาง เดี๋ยววางข้างๆเอาครับ มาครับกินกัน ตำเองด้วยครับรสชาติจัดจ้าน อยากได้เมนูไหนอยากได้รสชาติไหนจัดเองเลย
อมวยนอนแล้ว
ปลาสีขนครับ ลองหาชิมดูนะครับเป็นปลาที่เนื้ออร่อย สุดยอด สุดยอดจริงๆครับ เนื้ออร่อยมาก ยังไงลองหามาชิมนะครับหรือถ้าพี่ๆน้าๆท่านใดสนใจนะมาระยองทักหาผมได้ เดี๋ยวผมยินดีต้อนรับเลยครับ ทำให้กินเดี๋ยวผมไปซื้อให้สดๆฮะถ้า ได้ถึงช่วงที่ว่าผมลงทะเลนะไปตกปลาทะเลถ้าได้ผมยิ่งจะเอาสดๆมาให้กินครับ หวานมากครับหวานมาก ปลาสีขนเนี่ยอร่อยนะครับ
กินหน่อย ขอกินปลา
อืม
โอเค
อืม
อร่อยมากเลยอันนี้ไม่กินไหม
สดสด
อันนี้ไม่กิน
อืม
เอาไว้ไหน
อืม อร่อยไหม สุดยอด
พ่อให้หายเลย
น้องอันดายังชมว่าอร่อยเลยครับ มาครับเดี๋ยวผมทำให้ชิม
อร่อยมากเลยพ่ออันนั้นส้มตำ
หืม
อร่อยมากเลยส้มตำ
มันเผ็ดนะ
อร่อยไหม
อือหือ
อร่อยเท่าไหร่
เข้าโลกเลย
อะไรที่
ปลาสีขนอร่อยครับ
ว่าสีคนอะไรที่ลูกชอบ
อืม
กิน
ใบชะพู มีหนูเอาคำนี้เลย อร่อยไหม
พ่อน่าจะกลับได้ อร่อยก็บ้าน
ส้มตำอร่อย พี่ๆนะคนไหน เคยกินปลาสีขนนะจะรู้ว่ารสชาติหวานมาก อร่อย
อร่อยแล้วก็หวานหวานแล้วก็อร่อย
ใช่ไหมลูก
ครับ
นี่ครับเนื้อปลาสีขน
แต่ว่าจะอร่อยแค่ไหนก็ กิน เกือบจะหมดแต่ว่าพายยังไม่หมด ขอเข้าไปนอนก่อนนะ ปวดเอาแล้วหนูจะใส่รองเท้าเข้าไปยังไง นี่ไงหนูก็
เพิ่มความเผ็ดร้อน เพิ่มความเผ็ดร้อนครับ ตัวนี้ครึ่งโลครับปลาสีขนตัวนี้ ไปซื้อมาเมื่อเช้าเลย พ่อค้าใจดีลดราคาให้ด้วย ไปซื้อบ่อยครับเจ้านี้
เอาหมดเยอะออก ทำไมตัวแบบ พ่อปลาหายหมดเลยอะสีแบบเนี้ย แต่หนูบอกเขาว่า
อืม
บางทีหนูจะไม่ได้ไปเที่ยวกับพ่อนะคะ
อือฮึ
บอกได้ไหม
ได้
เนี่ย ยังไม่จบคลิปใช่ไหม บางทีนะคะหนูจะไม่ได้ไปเที่ยวกับพ่อนะคะเพราะว่าหนูนะคะ ไปขายของกับแม่ค่ะ บางทีพ่อก็ลงคลิป นะคะแต่หนูก็ เล่นโรลเลอร์เบลด หนูก็คิดว่าจะเล่นโรลเลอร์เบลดอยู่ห้องนอกแต่ว่าไม่ได้ไปนะคะเพราะว่าแดดออกอยู่ เพราะก็เลยต้องไปถ่ายตอนบ่ายแต่ช่วงนี้นะคะ โควิดนะคะยังไม่หายเลยค่ะ แต่ หนูก็ยังไม่รู้นะคะว่าเขาจะออกมายังหรือว่าไม่ออกมาค่ะ
น้องอันดาอธิบาย บางครั้งอาจไม่ได้ออกกล้องด้วยครับ
พ่อหนูชอบไปตกปลาค่ะ แล้วก็ชอบไปเที่ยวแล้วก็ พ่อทำไมน้ำมันไม่ไหลอ่ะ พ่อทำไมน้ำมันไม่ไหลอะคะ
อืม
ทำไมน้ำมันไม่ไหล
พ่อถอดปลั๊ก
ไปแล้ว
ไข่ปลา ไข่ปลาครับ มาครับ โอ้โหรสชาติได้เผ็ด
ได้กิน
กินปลาอีกไหม
กิน อร่อยมาก
ตำส้มตำใส่ทั้งพริกแห้งพริกสด เผ็ดแสบซวงคูณสอง ที่วางไม่พอวาง ข้าวต้องวางข้างล่าง
อยากเล่นโรลเลอร์เบลด
เผ็ดปากแดง
ทีวี ที
ปลาตัวครึ่งเกือบครึ่งโล จะหมด มันอร่อยจริงครับ เนื้อขาวๆ อย่าลืมนะครับ เป็นปลาสีขน ปลาทะเล เนื้ออร่อยรสชาติดี ปลาหนึ่งตัว หมดเลย เหลือแต่ก้าง ปลาหนึ่งตัวหมดเลย เหลือแต่ก้างครับ อร่อยจริง
ตาไปหน้าตรง
ไปอีกคำนึงครับ อีกคำนึง หมดแล้ว สดน้ำ หมดครับ โอ้ ปลาสีขน โอเค มื้อนี้ ปิ้งปลาสีขนกินกับส้มตำ ข้าวเหนียวร้อนๆ อิ่มครับ หนึ่งมื้ออิ่มไป ก็ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆนะครับน้าๆเนาะ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องของดอยเจ็ดครึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ในการกดติดตามกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งให้หน่อย กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับ เพราะว่า อัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่ๆน้าๆทุกท่านที่ติดตามนะครับ จะได้รับชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับผม ที่กดติดตามแล้วก็รับชมคลิป ช่องของดอยเจ็ดครึ่งนะครับ ยังไงก็ พี่ๆน้าๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ขอให้กดติดตามนะครับ ขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับช่องดอยเจ็ดครึ่งนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ